ยุค NewNormal แล้ว รถเก็บขยะของกทม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คันที่จะมาใหม่ในปีหน้า ต้องมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม กทม จัดประกวดออกแบบตกแต่งรถเก็บขยะเพื่อนำภาพนั้นนะครับ ไปแปะติดรถเก็บขยะทุกคันครับ จู่โจม-กรุงเทพมหานคร พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงษ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แถลงข่าวการประกวดออกแบบตกแต่งรถเก็บขยะกทมส่งเสริมให้ประชาชนลดและคัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้นทางตามหลัก สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle ครับพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงษ์ รองผู้ว่ากทมบอกว่าจากสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กทมมีปริมาณขยะสูงถึง หนึ่งหมื่น ตันต่อวันเชียวนะครับ
ขยะของกรุงเทพมหานครเนี่ยในแต่ละวันนะครับ วันเดียวเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย ตัน เยอะมากนะครับ เยอะมากทีเดียว ถ้าหากว่าเราเราไม่เร่งแก้ไขปัญหานะครับ ขยะจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นภาระกับลูกหลานของเราในอนาคต
ฉะนั้นแล้วจึงต้องมีการคัดแยกขยะให้ถูกวิธีนะครับ ปีหน้านะครับจะมีรถเก็บขยะเข้ามาใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เป็นรถขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน เก็บขยะคันเดิมๆ สีเขียวๆ สีเหลืองๆ โอ้ย อันนั้นมันเชยไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ รถเก็บขยะถ้าวาดภาพมีภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง ติดตัวถังรถเก็บขยะ เพื่อเพิ่มช่องทางการรับรู้และประชาสัมพันธ์การลดและแยกขยะมูลฝอย สาม อาร์ เพราะรถเก็บขยะวิ่งไปตามตรอกซอกซอยต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ
เราใช้เรื่องของรถขยะเนี่ยเป็นจุดเชื่อม เป็นช่องทาง เป็นสะพาน หรือเป็นสื่อ แต่เราต้องการจริงๆก็คือการให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมรับรู้ปัญหาขยะล้นเมือง อะไรที่ใช้ใช้ซ้ำได้ก็เอามาใช้ซ้ำนะครับ การคัดแยกขยะเพื่อสะดวกในการเอาไปรีไซเคิลใหม่
แม่ไอเดียกระฉุด รถเก็บขยะจะต้องมีภาพสวยๆงามๆสื่อสารกับชาวบ้านได้นะครับ การประกวดแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือหนึ่งออกแบบสติ๊กเกอร์ติดข้างรถเก็บขยะขนาดสองตันสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่เห็นน้องๆหนูๆนั่งวาดอยู่นี่แหละกำลังมาฝึกซ้อมฝีมือนะครับสองรถเก็บขยะขนาดห้าตันใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับรุ่นนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาทเชียวนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงไหนๆๆเด็กๆมีจินตนาการอย่างไรบ้างขอท่านรองผู้ว่ากทมตรวจดูหน่อยสิครบถ้วนกฎเกณฑ์ สาม อาร์ หรือเปล่า
นี่คืออะไร ปลาปลา
กำลังจะสื่อว่าไง
ปลาที่กินหมดแล้ว
ปลาที่กินหมดแล้วต้องเป็นขยะเปียก
อ่า อันนี้ก็คือ
หุ่นครับ ขอทิ้งขยะใส่หุ่น
หุ่น คนเอาขยะไปทิ้ง อ๋อ นี่ คนเอาคนเก็บขยะไปทิ้งไปใส่ถัง นี่นี่นี่กลัวไม่รู้ว่าอะไรเขียนบอกว่าถุง อันนี้สื่อชัดเจนว่าคนกำลังหย่อนขยะลงไปในถังนะครับ อันนี้คือคนทิ้งขยะแน่นอน
ใครทำผิดวัตถุประสงค์รีบแก้ไขก่อนที่จะส่งงานจริงนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานนักกระปังเหงมข่าวดีสำหรับใครที่อยากเป็นช่างฝีมือติดตั้งฟิล์มรถยนต์มาแล้วครับที่ UDA Auto Glass บริเวณห้างสรรพสินค้าโรบินสันศรีสมานจังหวัดนนทบุรีนายธวัชเบญจาธิกุลอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับบริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัดลงนามความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานช่างติดตั้งกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงรถยนต์บริษัทนะครับวางแผนไว้ห้าปีจะขยายศูนย์บริการยี่สิบสี่จังหวัดทั่วประเทศดังนั้นจึงขาดแรงงานอีกเยอะมาฝึกนี่ฝึกเสร็จจะทำงานกับบริษัทหรือมีทุนไปทำส่วนตัวก็ได้นะงานติดฟิล์มรถยนต์กำลังขาดคนรับทุกวุฒิรีบติดต่อกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไม่ตกงานแน่นอนครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันหน้ากระปังแงมนะครับเจ้านายปูนปูน